ยังธรรมจักกัปปวัตตนาสุตตาปาทังภะนามาเส
เวเม ภิกขเวอันตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดแห่งการกระทำสองอย่างเหล่านี้ มีอยู่ ปาปชิเตนะนะเสวิตพา เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะเลย โยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค นี่คือการประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย หีโน เป็นของต่ำทราม ธัมโม เป็นของชาวบ้าน โปถุชนิโก เป็นของคนชั้นปุถุชน อนาริโย ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อนัตถสันนิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย นี่อย่างหนึ่ง โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อีกอย่างหนึ่งคือการประกอบการทรมานตนให้ลำบาก ทุกโข เป็นสิ่งนำมาซึ่งทุกข์ อนาริโย ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อนัตถสันนิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ไม่เข้าไปหาที่สุดแห่งการกระทำสองอย่างนั้น มีอยู่ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว จักขุกรณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ญาณกรณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายา เพื่อความสงบ อภิญญายาเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายาเพื่อความรู้พร้อม นิพพานายสังวัตติ เป็นไปเพื่อนิพพาน กาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั้นเป็นอย่างไรเล่า อายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโก ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั้น คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการนี้เอง เตยาติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา การพูดจาชอบสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบสัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่แหละคือข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว จักขุกรณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ญาณกรณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายา เพื่อความสงบ อาภิญญายาเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายาเพื่อความรู้พร้อม เนพานายาสังวัตติเป็นไปเพื่อนิพพาน อิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือทุกนี้มีอยู่ชาติปิทุกขา คือความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขัง ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อภิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยังปิจังนาลปฏิตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้มีอยู่ ยายังตัณหา นี่คือตัณหาโปโนภวิกา อันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีกนันทิราคะสหคตา อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน ตัตราตัตราปินันทินี เป็นเครื่องให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เสยยาทิทาง ได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือ กามตัณหา ตัณหาในกาม ภวตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น วิภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น อิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกนี้ มีอยู่ โยตัสสะเยวตัณหายะอาเสสวิราคนิโรโธ นี่คือความดับสนิทเพราะจางไปโดยไม่มีเหลือของตัณหานั้นนั่นเองจาโค เป็นความสลัดทิ้ง ปฏินิสโค เป็นความสละคืนมุติ เป็นความปล่อยอานาลโย เป็นความทำไม่ให้มีที่อาศัยซึ่งตัณหานั้น อิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกนี้มีอยู่ อายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค นี่คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการเสยยาทิตังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโป ความดำริชอบสัมมาวาจา การพูดจาชอบสัมมากัมมันโต การทำการงานชอบสัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว อุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าอริยสัจคือทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเญยันติ ว่าก็อริยสัจคือทุกข์นั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ดังนี้ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ ว่าก็อริยสัจคือทุกข์นั่นแหละ เรากำหนดรู้ได้แล้วดังนี้ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเว อุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ทางโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติ ว่าก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรละเสีย ดังนี้ทางโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปาวินันติ ว่าก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั่นแหละเราละได้แล้วดังนี้ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ทางโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตปันติ ว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง ดังนี้ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติ ว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแหละ เราทำให้แจ้งได้แล้ว ดังนี้ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าอริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้
ห้า
ตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติ
ว่า
ว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมี
นะ
ดังนี้
ห้า
ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิทันติ
ว่า
ว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เราทำให้เกิดมีได้แล้ว
นา
ดังนี้
ยะ
ยาวกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ
เอ
เอวันติปริวัตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญาเครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริง
เม
มีปริวัติสามมีอาการ12เช่นนั้น ในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้
ยะ
ยังไม่เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราอยู่เพียงใด เนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเก สัสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตลอดกาลเพียงนั้น
ระ
เรายังไม่ปฏิญญาว่าได้ตรัสรู้พร้อมจะพอแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
นา
ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ยาโตจะโคเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ
เน
เอวันติปริวัตตังทวาตัสสะการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ
เด
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใด ปัญญาเครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริงมีปริวัติสามีอาการ12เช่นนั้นในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เรา อาทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเก สัสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง เมื่อนั้น เราปฏิญญาว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ญาณัญจะปนาเมภิกขเวทัสสนังอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ญาณและทัศนะได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา อาคุปาเมวิมุตติ ว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ อายามันติมาชาติ ความเกิดนี้เป็นความเกิดครั้งสุดท้าย นาทิธานิปุนัพภโวติ บัดนี้ความเกิดอีกย่อมไม่มี ดังนี้